มาดูคู่เอกนำรายการครับเอาแนะนำตัวสิงห์
สวัสดีครับผมสิงห์กับโชคมีชัยครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่126เหรอตอนนี้เราเกินอยู่ถ้า 1.8 1.9 ประมาณนี้นะเราซ้อมอยู่กับเซียตูมาเดิมกี่วันซ้อมมารอบนี้
2-3 อาทิตย์ครับ
เห็นว่ามันพลิกไปพลิกมาเปลี่ยนโปรแกรมมาเรื่อยใช่ไหมแต่ว่าดึงเข้านี่พอดีแต่เคยชกเคยชนะเข้ามาที่ใต้เหรอเป็นปีไหม
ใช่ ใช่ ไม่ครับ 2-3 เดือนที่แล้ว
ไม่ เราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
170ครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
63ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
20ครับ
ชกมวยมากี่ร้อยแล้วเนี่ย
80กว่าครับ
80 กว่านะผลงาน3ไฟต์ของเราเป็นไงบ้าง
ชนะมัน
ชนะรวบมาเลย126นี่มันใหญ่ไหม
ไม่มันบีบครับ
รอบที่แล้วเราชกร้อยเท่าไหร่
127ครับ
ก็โอเคแสดงว่าเวทเราได้อยู่นะเราเป็นมวยฝีมือเรื่องมวยยังไง
มาครบเครื่องครับ
เอกลักษณ์ฝีมือเห็นแล้วนะเราน่าจะเมื่อกี้ถ่ายรูปสูสีนะร่างกายเราเป็นคนจากจังหวัด
สุราษฎร์
ฝากไปครับเชียร์สุราษฎร์หน่อยนึง
ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เราจะชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
โอเคโชคดีครับผมไป มาดูคู่เอกนำรายการครับเอกลักษณ์ครับแนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมเอกลักษณ์วอเทคโนหลวงปู่สวงครับผม
ไม่ได้เจอกันหลายปีแล้ววันนี้พิกัดเท่าไหร่
126ครับ
คู่ต่อสู้นี่มาเกินเยอะนะ
ครับผม
เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่วอเทคโนหลวงปู่สวงครับ
ที่จังหวัด
อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับผู้สิงห์
ศรีสะเกษซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับแต่ว่าพอ19เลื่อนก็ไม่ได้ต่อยครับก็เลย
เรื่อยๆนะ ก็เลย ดึงมานี่
ดึงมานี่ครับ
พิกัดนี่โอเคไหม
ใหญ่ๆครับ
ใหญ่เราปกติเราชกล่าสุดร้อยเท่าไหร่
124
124เราสูงเท่าไหร่
ครับผม 170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
60ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
24แล้ว
ชกมวยมาน่าจะเกินร้อยเท่าไหร่ได้
นี่เกินอยู่เกินร้อย
เกินนะ
ครับผม
วันนี้เจอกับสิงห์เคยชกเขาไหม
อ๋อเคยแพ้น้องมาครั้งหนึ่งครับ
นานยัง
ก็ตอนอยู่สตูลครับ
อ๋อตอนนี้ก็กลับมาเจออีกครั้งนึงแต่เวทนี้มันใหญ่นะเขาก็น่าจะมาแทนเหมือนกัน
ครับผม ใหญ่ๆมาก ผมก็มาแทนครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
ก็เป็นกำลังใจให้ลูกหลานชาวขุนหาญศรีสะเกษด้วยนะครับเอกลักษณ์เต็มที่ครับผมวันนี้
โอเคขอโชคดีครับ
ครับผม
ไป